สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนและเราอยู่ในเกม Garena Free Fire รอบนี้เขามี part มังงะมาใหม่คือยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คือตอนแรกพี่ก้าว่าจะไม่รีวิวนะ แต่คิดว่าเฮ้ยแม่ง part มันสวยจริงไว้ผมทุกคนรอบนี้ดูดิทุกคนลองดูของรางวัลชุดมันนะ ผมเป็นมังงะนะครับผมทุกคนนะนี่เห็นไหมชุดสวยมากสีดำขาวนะครับผมและท่าทางก็สวยอีกดูดิโอ้โห มีกลางอาณาคงกลางอาณาเขต นี่แล้วก็จะมีในส่วนกระเป๋าก็สวยครับอันนี้ฮะ โอ้มันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าคือมันไม่ค่อยเลอะเทอะอะผมไปอ่านมาคือหลายคนชอบมาก ผมก็ชอบมีไม้เบสบอลครับแล้วก็มี skin ปืนนะครับผมในส่วนของปืนฮิวนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม magazine 2นะผมแล้วก็เพิ่มอัตราการยิงให้เราอีกนะครับผมทุกคนอันนี้ถือว่าดีเลยนะเพราะผมจำได้รู้สึกว่าจะเป็น skin ที่2แล้วที่มี stack ปืนก่อนอันนี้มี skin หนึ่งที่เพิ่ม mag เหมือนกันนะครับผมทุกคน อ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของกล่องดวงใจครับผมทุกคนหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็อันนี้คือ skyboard นะครับผมทุกคนนี่ สวยครับเซตผู้หญิงครับแล้วก็มีระเบิดนะครับผมทุกคนมีเจ้าระเบิดของมัน นี่สวยงามมากแล้วก็ไอหมวกไหมพรมนะครับผมแล้วก็มีร่มชูชีพด้วยนะครับผมทุกคนคือทั้งเซตมีแค่นี้แต่ผมว่าสวย part รอบนี้คือเป็น part ที่น่าเปิดนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมปลดล็อกเลยนี่เราจัดเลยครับ <coughs> คือถ้าเกิดว่าถามว่าสุ่มเนี่ยกับในส่วนที่ว่าเรามาซื้อเลยไหนคุ้มกว่าผมแนะนำว่าซื้อเลยครับ สุ่มเนี่ยคุณได้ pass level 0นะครับแต่ถ้าคุณซื้อเลยปุ๊บเนี่ยคุณได้ pass level 50ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรานี่เลย up เวลมาเลยครับผมทุกคน ไปเลยตันเรียบร้อยเวลเราตันเลย101ได้ครบทุกอย่างนะครับผมทุกคนนะรับมาเลยจ้า นี่ซึ่งถ้าเราเปิดหมดเลยแบบพี่ต้นกล้าผมใช้เพชรอยู่ประมาณ 1,500 เพชรนะครับผมรอบแรก700รอบ2 600ครับประมาณนี้ฮะไม่ได้เยอะนะครับผมทุกคน 1,300 เพชรประมาณนั้นผมทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูแต่งตัวกันก่อนดีกว่า โอเคอันนี้คือชุดที่เราสวมใส่มาเสร็จแล้วนะผมคอลเลกชันของเขามีอะไรบ้างพี่ก้านี่กระเป๋าครับผมเราให้มันแสดงในโหมดอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วก็กล่องดวงใจครับผมทุกคนอ่ะแล้วก็ร่มชูชีพครับผม มันอยู่ใน airboard นะแต่มันเขียนว่า skyboard เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะผมมันเป็นบอร์ดนะครับผมมันไม่ใช่ sky wing เป็น skyboard นะครับผมโทษทีเดี๋ยวพี่ก้าพูดผิดไปหรือเปล่าเมื่อกี้จำไม่ได้เหมือนกันนะ มันมี skin รถด้วยนะผมทุกคนนะนี่ skin รถเป็นไงโอ้หล่อเท่เลยว่ะโอ้ หวานเจี๊ยบว้าดู ท่าก่อนชุบปั๊บชุบปั๊บนี่วัดวับวับถ่ายรูปมา
Kindness and restraint, turbulence and desire.
ปุ๊บปั๊บวาด
These are never-ending battles.
รูปอาวุธเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมทุกคนนะอาวุธที่มีระเบิดนะครับผมมีปืนพกด้วยนะครับ ปืนพกเจ้าตัวยูนะครับผมนี่เราสวมใส่เอาไว้เลยครับปุริยพชิตนะครับผมไม้เบสบอลถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผม อ่ะอันนี้ระเบิดมันสวมใส่ไปเลยหลายๆคนเนี่ยน่าอยากรู้ว่าพี่ก้าครับปืนฮิวเนี่ยมันต่างกันยังไงไอ้ที่ว่าแบบไม่มี skin กับมี skin เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ฮะเรามาอยู่ในหน้าตัวเกมแล้วนะครับผมซึ่ง skin ปืนฮิวพี่ก้าใช้มาไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยคือจะเป็นแบบเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลองยิงทุกคนดูนะ1 2 3 4 5โอเคทั้งหมดคือมันจะยิงได้ทั้งหมด5นัดนะครับผมทุกคนเดี๋ยวลอง test อีกทีนึงเพื่อความชัวร์ครับ1 2 3 4 5โอเคนะครับผมทุกคนอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองดูตัวมี skin นะครับผมทุกคนนะโอเคครับซึ่งตัวนี้เราใส่มังงะมาแล้วนะครับผมตัวมี skin ครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะอ่ะลองตัวนี้ดีกว่านะ1 2 3 4 5 6 7คุณยิงได้ถึง7นัดผมทุกคนครับคือคุณฮิวได้มากขึ้นอ่ะเหมือนตัวเมื่อกี้เราจะใช้ damage ได้เนี่ย155 damage เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวรอมัน cooldown เสร็จแป๊บหนึ่งครับผม1คือ damage เนี่ยที่ตัวเนี่ยหวังผลได้เลยนะครับผม209คือสามารถ kill ได้แต่ถ้าเป็นไม่มี skin เนี่ยจะได้แค่ damage 155นะครับผมทุกคนซึ่งก็คุณฮิวเพื่อนได้มากขึ้นอ่ะคือผมมองว่าอันเนี้ยดีปืนฮิวเนี่ยดีเวลาใช้งานถ้าเกิดว่าเพื่อนในตี้คนไหนที่ชอบใช้ปืนฮิวอ่ะดีครับผมทุกคนนะ ดีแจมแจมโบะเลยได้7นัดเลยอ่ะโอ้โหเพิ่มขึ้นเยอะนะจาก5เนี่ยผมทุกคนครับโอเคเราก็ test ทุกคนดูไปแล้วในส่วนปืนฮิวนะครับผมก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือผมคิดว่าเป็นอันที่ควรมีไว้นะครับผมเพื่อนๆแต่ชุดมันเนี่ยถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะชุดมันหล่อเท่ด้วยนะผมสามารถเอาไปรีมิกซ์ใส่กับเซตอื่นๆได้นะครับผมเดี๋ยว
Kindness and restraint, turbulence and desire. These are never-ending battles.
เราพาทุกคนไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆครับมาแล้วจ้ามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วจ้าขอลองท่าดิ อุ้ย ใหญ่อยู่นะเนี่ยท่ามันอ่ะ ชวบกระโดดมาแล้วจ้าหูดู airboard ดิอย่างเท่เอาตรงนั้นมันเหมือนไอหัว RPG อ่ะเหมือนนิวเคลียร์อะไรเงี้ยผมทุกคนนะเหมือนหัวยิงหัวปีอ่ะเหมือนหัวปีเลยอ่ะ ชุดกระโปรงกระเป๋านี่คือทุกอย่างมันเท่หมดเลยอ่ะ part รอบเนี้ยผมว่ามันสวยนะคนดูจริงๆเป็นอะไรที่แบบควรมีอ่ะควรมีอ่ะมีได้อ่ะมีได้อ่ะ เกือบแตกเกือบแตก เรียบร้อยแตกไม่เกือบแล้วเจ็บโอ้เลือดมันเหลือนิดเดียวเองอะก้าเอ้ย
Run free and stir the world into chaos!
ฝากไว้ก่อนนาย หนุ่ม ฝากไว้ก่อน คือจริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นด่านนี้นะแต่ตั้งแต่ว่าเขา re-rank มาเนี่ยเหมือนเขาบังคับนะครับผมว่าให้เราโหลดด่านนี้ครับผมนะ ใครเป็นกันไหม อันนี้ผมก็เซ็งนิดนึงครับโดนบังคับให้เล่นด่านนี้ด้วยทีเนี้ย มันลบแมปนี้ไม่ได้แล้วต่อไปอะคุณดู เรียบร้อยน้องโทษทีว่ะ จะหนีไปไหนล่ะ มาคุยกันก่อนไม่ต้องมาทำตาตุ๊บตับตุ๊บตับต่อมแต้มใส่พี่เลยน้อง หนูจะเดินไปไหนหนูบอกพี่สิ หนูหรือเปล่าที่ยิงพี่เมื่อกี้อะใช่หนูไหม พี่ว่าใช่นะ นี่กล่องดวงใจอย่างสวยเลยผมทุกคน เฮ้ยเขามาดูเราอะผมทุกคนเขายังดูอยู่เดี๋ยวพี่กาเต้นให้ลูก จื๊บ วาดรูปให้เลยนี่อุ่นหล่อเท่ท่าอะไรอะท่าใครไปวาดท่าใครวะน่ะ เฮ้ยเราเจอระเบิดแล้วครับเดี๋ยวเราลองรีวิวระเบิดให้กับทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับผมนี่ลองดูนะไวเฟกจะสวยหรือเปล่าอุ้ยปลาออกไปเมื่อกี้ สีมันแบบเห็นเด่นชัดเลยนั่นน่ะโอ้โหดูตอนปลาดิ ดูตอนปลาดิปลาออกไปอ่ะมีเครื่องหมายคำถามขึ้นตื้อๆเอฟเฟกต์มันอ่ะ โอ้สวยสวยโอเคเลยผมทุกคนแจ่มครับ เหลือคนอยู่15คนผมทุกคนครับ โอ้แต่ผมหาไม้เบสบอลไม่เจอดิประเด็นอ่ะ ชุดมันสวยอ่ะชุดสวยเลยอ่ะผมชอบเลยอ่ะ ปืนนงปืนนิวก็หาไม่เจอแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้เอามายิงใครอยู่แล้วครับผมถ้าเอามายิงคนนี้น่าจะลำบากดูทรงอ่ะลำบากเลยอ่ะ เฮ้ยมีตัววิ่งน้ำ
Double kill.
เรียบร้อย โดน XM8 แพทนี้เข้าไปจุกเลยดีหนูไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เต้นให้เว้ยน้องพี่จะเต้นให้ พี่จะเต้นให้ทุกคนที่พี่ยิงได้ให้เกียรติให้เกียรติวาดรูปให้นี่วาดรูปให้เลย โอ้ มันเท่จริงว่ะชุดนี้ทรงผมสีแดงโอ้ หวานเจี๊ยบอุ้ยเหลือคนแค่10คนแล้วฮะผมทุกคนนะโอ้แล้ววงอยู่กับเราแล้วเราจะต้องไปไหนอีกอะทีเนี้ยผมถามหน่อย นี่ไง อย่างนี้คือแตกแล้วคนดู เอาเฮ้ยกด skill ไม่ติดเอาเฮ้ย ไอ้ผม skill ไม่ติด อ้าวอ๋อ ใครยิงมันวะ ใครลัดศพแล้วกูกดใช้ skill ไปแล้วด้วยด้านขวามีตัวมา เรียบร้อยอีกหนึ่งน้อง
Triple kill.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่เต้นให้ตามที่พี่บอก พี่สัญญาไว้แล้วพี่จะเต้นให้ทุกคนที่พี่ยิงได้ นี่จบเป็นไงล่ะ part ใหม่มันเท่ แล้วใครลัดศพเราอะเมื่อกี้กล่องของข้า เรียบร้อยสิน้อง
Quadra kill.
ขับรถมาอย่างนี้พี่วาดรูปให้อีกคนหนึ่งแล้วกลางเอาไปจุ๊บจับจุ๊บจับเฮ้อก็ดู9คนเลยอะ ไปมาแล้วอีกตัวนึงทางขวาอีกตัวขวา หวานเลยอย่างเงี้ยหวานเลย เรียบร้อยเรียบร้อยพี่เต้นให้น้องตามที่บอกตามที่คุยตามที่ตกลงวาดรูปมาอีกคนหนึ่ง
Dominating.
แตกอย่างเงี้ยแตกเลยผมบอกเลย ทำไมไม่แตกทำไมไม่แตก จะออกไปวัดทำไมวะเราสามารถยิงทะลุ ice wall ตัวเองก็ได้นี่โอ้ตายตายเลยอย่างนี้ซึมเลย พอมานั่งย้อนคิดเราก็มีระเบิดนี่หว่าทำไมไม่ใช้ฮะก้าฮะ airdrop พิเศษอย่าบอกนะว่าโอเคครับก็จบแล้วสำหรับการรีวิว part ในรอบนี้นะครับผมซึ่งถ้าถามผมว่ามันเท่ไหมผมว่ามันเท่นะคุณดู
Kindness and restraint, turbulence and desire.
มันเป็นสิ่งที่ คือได้อ่ะคือ part มันสวยอะรอบนี้ควร
These are never-ending battles within me.
มีอะผมทุกคนใครยังไม่มีก็จัดไว้นะผมแต่ skin ปืนฮิวเนี่ยสำคัญนะผมว่าเพราะผมไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะมีเข้ามาอีกหรือเปล่านะผม skin ดีๆแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบสายฮงสายฮิวอะไรอย่างนี้ให้เพื่อนนะเหมือนพี่เฉาเนี่ยจะชอบใช้ปืนฮิวมากอันนี้มีประโยชน์นะครับเพราะมันเพิ่มให้เราเนี่ยยิงได้ถึง7นัดเลยนะครับผมทุกคนวันนี้ผมขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะผมอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะผมวันนี้ก็สวัสดีครับ